สวัสดีนักเรียนทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับครูอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับ จะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการสรุปในสิ่งที่เราเรียนกันมานะครับก็คือ สรุปเนื้อหาการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะครับ ก็สำหรับเนื้อหาที่ผ่านมาในครั้งที่แล้วนะครับ ก็ครูได้ไปดูคอมเมนต์นะฮะของนักเรียน ทุกคนแหละนะฮะครูก็จะดูว่านักเรียนมีความรู้สึกยังไงกับการเรียนเนื้อหาในรายวิชานี้นะครับ ซึ่งครูก็พบว่ามันมีอะไรบางอย่างที่จะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขในตัวของครูเองก็คือ 1 เนื้อหาครั้งล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยครูได้ สอนใช่ไหมฮะแล้วก็พูดเร็วเกินไปนะฮะมีนักเรียนคอมเมนต์ว่าครูพูดเร็วเกินไป เพราะฉะนั้นครูก็จะพยายามพูดให้มันช้าลงนะฮะแล้วก็ชัดเจนมากขึ้นนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับ เรามาเรียนกันเลยดีกว่านะครับ ก็จะเป็นตัวแรกเลยก็คือเรื่องของการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่าการเกิดปฏิกิริยาเคมีเนี่ยมันจะต้องทำไมฮะ ทำให้เกิดสารใหม่ที่มีสมบัติเปลี่ยนไปจากเดิมนะครับยกตัวอย่างเช่นนะฮะเราอาจจะมี สารตั้งต้น 2 ตัว เช่นเป็นไฮโดรเจนใช่ไหมฮะกับออกซิเจน แล้วก็เมื่อทำปฏิกิริยากันนะฮะจะได้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าน้ำอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าจริงๆแล้วสารตั้งต้นอาจจะมีสถานะเป็นแก๊สก็ได้เป็นของแข็งก็ได้ หรือแม้กระทั่งเป็นของเหลวก็ได้ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นมานั้นอาจจะเป็นอะไรก็ได้ อาจจะเป็นสถานะอะไรก็ได้ แต่จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำไมฮะต้องเกิดสารใหม่ อันนี้คือสิ่งที่นักเรียนจะต้องทำความเข้าใจก่อนว่า เปลี่ยนแปลงทางกายภาพกับเปลี่ยนแปลงทางเคมีต่างกันอย่างไรนะฮะสำหรับการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพคือการเปลี่ยนแปลงเลยฮะสถานะของสารก็คือของแข็ง ของเหลว แล้วก็แก๊ส3ตัวนี้คือเรื่องของสถานะเนี่ยจะเป็นแค่การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพคำว่ากายภาพคือสิ่งที่เราทำไมฮะ มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าใช่ไหมแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำไมฮะไม่มีชีวิตที่เรากำลังเรียนกันอยู่นี่นะฮะแต่ถามว่าการเกิดปฏิกิริยาเคมีขึ้นจำเป็นอย่างยิ่งว่าผลิตภัณฑ์ตัวนั้นจะต้องมีการเปลี่ยนไปจากเดิมนะฮะอันนี้คือสิ่งที่หนูจะต้องทำความเข้าใจและจำมันได้ก่อนนะครับสำหรับในเรื่องของการเขียนสมการเคมีนะฮะก็ <coughs> หลักการง่ายๆเลยก็คือเราจะต้องมีทำไมฮะมีสารตั้งต้นอยู่ข้างซ้ายมือนะฮะตามภาพนี้เลยนะครับ แล้วก็ทำไมฮะมีผลิตภัณฑ์อยู่ทางด้านขวามือนะ เห็นไหมฮะนี่สารตั้งต้นอยู่ด้านซ้ายมือใช่ไหมฮะแล้วก็ขวามือเป็นผลิตภัณฑ์นะฮะอันนี้คือสิ่งที่หนูจะต้องทำความเข้าใจ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าหนูเจอสมการอะไรก็ไม่รู้นะฮะหนูจะต้องรู้ก่อนว่าอันดับแรกเลยคือหนึ่งข้างซ้ายเนี่ยเป็นสารตั้งต้นนะฮะแล้วก็ข้างขวามือเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์นะครับ แล้วก็จะถูกคั่นด้วยเครื่องหมายลูกศรไปทางด้านขวามือแบบนี้นะฮะแล้วก็ ส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดว่าเป็นสมการเคมีที่ดีเนี่ยนะฮะเราจะต้องมีสถานะของสารตัวนั้นๆติดไว้ด้วยเป็นวงเล็บที่ห้อยไว้ เช่นถ้าเกิดเป็นตัว G ก็คือเป็นแก๊สใช่ไหมฮะ แล้วก็ถ้าเป็นตัว L ก็คือเป็น liquid ก็คือเป็นของเหลว แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่นักเรียนจะได้พบก็คือ S ก็คือ solid ก็คือของแข็ง หรือว่าบางทีอาจจะมีตัวหนึ่งเข้ามาก็คือ AQ หรือ aqueous เนี่ยก็คือเป็นอะไรฮะ เป็นสารละลาย โอเคไหมนี่คือสิ่งที่เราจะต้องจำมันได้นะครับ ครับหลังจากนั้นเราก็มีการดุลนะฮะให้มันเป็นสมการที่สมบูรณ์แบบ ดุลยังไงให้สมบูรณ์แบบคือดุลแบบให้ซ้ายและขวามีจำนวนเท่ากันนั่นเองนะครับถึงแม้ว่ามันอาจจะเกิดมาเป็นแค่ H2O ก็จริงนะครับแต่ว่าเวลาเราดุลสมการเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใส่2ใส่4ใส่อะไรก็ไม่รู้ให้ซ้ายและขวามันเท่ากันเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันก่อนนะฮะ อ่ะอีกตัวหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ก่อนที่เราจะไปดูตัวอย่างนะก็คือเกี่ยวกับเรื่องของกฎทรงมวลจริงๆกฎทรงมวลตัวนี้ครูตั้งใจว่าจะเอาไปสอนในเรื่องหลังๆแต่ว่าพอมาพูดจริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรยากวิธีการจำง่ายๆจำแบบนี้ฮะในปฏิกิริยาเคมีใดๆก็แล้วแต่นะฮะมวลของสารก่อนเกิดปฏิกิริยาจะต้องเท่ากับทำไมฮะมวลของสารหลังเกิดปฏิกิริยาจริงๆแล้วตัวนี้นักเรียนฟังแล้วนักเรียนจะรู้สึกว่ามันทะแม่งทะแม่งไหมมันอาจจะเป็นไปได้ไหมว่าเฮ้ยมันจะไม่เท่าหรือมันเท่าในความเป็นจริงแล้วนักเรียนก็จะต้องดู2ตัวจำได้ไหมฮะก็คือสถานะที่มันเป็นเปิดกับปิดนะในความเป็นจริงแล้วถ้าเกิดว่าเราพูดในเชิงของทฤษฎีแล้วเราจะพูดในเชิงของภาชนะปิดนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นไปตามกฎทรงมวลก็คือไม่ว่ามันจะเกิดอะไรก็แล้วแต่ปฏิกิริยาทำกันในนั้นน่ะสุดท้ายมันอยู่ในภาชนะปิดใช่ไหมฮะมันจะ มีเท่าเดิมนะฮะมันจะไม่หายไปไหนเพราะฉะนั้นมวลของมันจะต้องเท่าเดิมนะฮะมวลของสารจะต้องเท่าเดิมจำให้ได้นะฮะเรากำลังพูดถึงเรื่องของมวลนะฮะมวลของสารก่อนเกิดปฏิกิริยาจะต้องเท่ากับ หลังเกิดปฏิกิริยาโอเคนะ <coughs> ทีนี้มาเรียนดูตัวนี้ฮะหลักการเขียนสมการเคมีง่ายๆเลยก็คือถ้าสมมุติว่าเขาให้มาแบบนี้สิ่งแรกที่หนูจะต้องรู้คืออะไรฮะสิ่งแรกที่หนูจะต้องรู้คือ1ข้างซ้ายมือเนี่ยเป็นอะไรฮะเป็นสารตั้งต้นสารตั้งต้นมีกี่ตัว สารตั้งต้นมี2ตัวได้แก่อะไรฮะ CH4 กับ O2 ใช่ไหม O2 เนี่ยแล้วก็กลายไปเป็นผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์มีกี่ตัวผลิตภัณฑ์ก็มี2ตัวเท่ากันก็คือ CO2 กับ 2S2 2S2O นะฮะอันนี้วิธีการดูว่ามันดุลแล้วหรือเปล่าหรือยังไม่ได้ดุลเนี่ย เราต้องดูยังไงฮะวิธีการดูดูง่ายๆนะฮะเราจะต้องดูก่อนว่า อ่ะดูทีละตัวก่อนนะเราดูตัว C ก่อนนะฮะตัว C ข้างนี้มีกี่ตัว เรามาดูข้างนี้นะฮะว่าตัว C ข้างนี้มีกี่ตัว สมมุติว่าให้ข้อนี้เป็นข้อที่1แล้วกันนะครับเรามาดูทีละตัวนะวิธีการดูดูแบบนี้ C ข้างนี้มี1ข้างนี้มี1แสดงว่า C เท่าไหร่ฮะ C เท่ากับ1ข้างนี้ C เท่ากับเท่าไหร่ C เท่ากับ1แสดงว่า C เท่าแหละแล้วก็ไม่ต้องสนใจ C นะฮะมาดูตัวต่อไปตัว H นะตัว H ตัวนี้มี4เห็นไหม H ห้อย4คือ H เท่ากับ4เราก็ใส่ไว้ก่อนว่า H เท่ากับ4นะครับ แล้วก็มาดูข้างขวามือ H เท่าไหร่ H ห้อย2คูณ2เท่ากับ4นะฮะ2 2 4เพราะฉะนั้น H ก็4เท่ากันอะไรประมาณนี้นะฮะวิธีการดูใช่ไหมอ่ะ CS4 เรียบร้อยแล้วมาดู O บ้าง O ตัวนี้มี2ตัวเห็นไหมฮะแสดงว่าข้างซ้ายมือเนี่ย O มีแค่2ตัวข้างขวามือมีเท่าไหร่อ่ะดูก่อนตัวนี้นะฮะมี O 2ตัวใช่ไหมแล้วตรงนี้ล่ะ ตรงนี้มีกี่ตัว ตรงนี้คือ2คูณ O ใช่ไหม2คูณ O เพราะฉะนั้น O มีเท่าไหร่2ตัวบวกด้วย O อีก2ตัว เพราะฉะนั้นข้างนี้ O มีเท่าไหร่ฮะ O มี4ตัว นักเรียนจะพบว่าเป็นประมาณนี้ก่อนเห็นไหมสิ่งที่มันไม่เท่ากันคืออะไร O ใช่ไหมออกซิเจนไม่เท่ากัน เราจะทำยังไงให้ออกซิเจนมันเท่าล่ะนักเรียนดูนะ C เท่าแล้วเท่ากับ1 S เท่าแล้วเท่ากับ4 O ข้างซ้ายมี2ข้างขวามี4เห็นไหมฮะดูง่ายๆเลยเพราะฉะนั้นวิธีการดูก็คือทำไมฮะเราก็เลยจับอะไรฮะจับ2ให้กลายเป็น4 2ทำอะไรให้ได้4ก็ต้องเป็นอะไรฮะ2ตัวนี้ก็จะจำเป็นต้องทำไมฮะต้องคูณด้วย2ถูกต้องไหม2คูณ2เท่ากับ4เรามาดูแล้วเราจะใส่ยังไงคำตอบคือเราก็ดู O ตัวนี้ใช่ไหม เราก็จับแบบนี้เลยฮะ2คูณ2เท่ากับ4เห็นไหมเพราะฉะนั้นข้างซ้ายกับข้างขวาก็จะเท่ากันแล้วนะฮะประมาณนี้นะฮะวิธีการดูแบบนี้เพราะฉะนั้นสมการที่นักเรียนจะได้ก็คือสมการใหม่ที่ได้มาจากการดุลเรียบร้อยก็คือ CH4 บวกด้วย 2 O2 ใช่ไหมฮะอันนี้คือสารตั้งต้นนะฮะกลายไปเป็นผลิตภัณฑ์ได้เป็น CO2 นะฮะ บวกกับ 2H2O นะฮะอันนี้คือทำไมฮะคือสมการที่เกิดขึ้นใหม่หลังจากที่ดุลเรียบร้อยแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จบไปนะฮะเรามาดูข้อที่2นะฮะนักเรียนอาจจะใช้วิธีการลอก ข้อนี้ลงไปก่อนแล้วก็พักวิดีโอครูไว้นะฮะแล้วก็ลองเขียนดูว่าจะดุลยังไงให้มันเท่ากันนะลองดูไหม มาดูตัวแรกก่อนก็ดูจากข้างซ้ายไปข้างขวาใช่ไหมดูเหมือนกันเลยก็คือ1 H เท่าไหร่ฮะ <coughs> H ข้างนี้มีเท่าไหร่แน่นอนมี2ตัวเห็นไหมเพราะว่ามันห้อย2มาดูนะฮะส่วนข้างขวามือตัวนี้นะฮะ S เท่าไหร่ S ก็เท่ากับ2เหมือนกันแสดงว่า S เท่า เราก็ไม่สนใจ S แล้วทีเนี้ยเรามาดูอีกตัวหนึ่งในนี้มี S กับ O มาดู O ก่อนฮะ O เท่าไหร่ O เท่ากับ2เห็นไหมข้างซ้าย O เท่ากับ2นะส่วนข้างขวา O เท่าไหร่ฮะ O เท่ากับ1ทีนี้ปัญหาแล้วนะฮะ ถ้าสมมติว่า O เท่ากับ1แสดงว่าเราจำเป็นที่จะต้องทำให้ O เท่ากับ2ถูกต้องไหมเราอาจจะใส่ตัวเลขอะไรที่มันเท่ากับ2ฮะก็คือคูณอะไรเข้าไป คูณ2เข้าไปใส่แบบนี้นะสมมติว่า2ทีนี้เวลาเราใส่2เข้าไปตรงนี้นะฮะมันกลายเป็น2เนี่ยคูณทั้งอะไร คูณทั้ง O และคูณทั้ง H ถูกต้องไหมตัวนี้มันคือคูณทั้ง2ตัวนะเวลาเราคูณเข้าไปเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาเราคูณตัวนี้ตัวอะไรเปลี่ยนด้วย ก็คือตัวอะไรฮะ ตัว H เปลี่ยนด้วยตอนนี้ S กลายเป็นเท่าไหร่แล้วS ตอนนี้กลายเป็น4ใช่ไหมฮะกลายเป็น4แล้วO เท่ากับเท่าไหร่ O เท่ากับ2ใช่ไหมเพราะคูณ2เข้าไปตอนนี้กลายเป็นว่าพอเราคูณ2เข้าไปปุ๊บ O เท่าใช่ไหม O เท่ากับ2ซ้ายขวาเท่ากันแต่ S เปลี่ยนฮะ S ข้างซ้ายมือเป็น2ส่วน S ข้างขวามือเนี่ยเป็นอะไรเป็น4ทำอย่างไรให้มันเท่ากันนักเรียนดูซิเราในเมื่อเราเปลี่ยนข้างขวาไปแล้วเราจะไม่ยุ่งกับข้างขวาแล้วเราจะยุ่งกับข้างซ้ายเห็นไหมฮะ S ข้างนี้มีห้อย2ทำยังไงให้2เท่ากับ4ฮะเราก็ต้องคูณอะไรเข้าไป คูณ2ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องใส่เลข2นะฮะมันจะได้เป็นสมการใหม่ที่ได้มาจากการดุลเรียบร้อยก็คือ 2s2 นะฮะเท่ากับ4เรียบร้อยนะ 2s2 บวกด้วย O2 ใช่ไหมฮะกลายไปเป็น 2s2 O ประมาณนี้นะฮะนักเรียนตรวจสอบดูนะมันเท่ากันหรือยัง S เท่ากับ4ไหมเท่าแล้ว2 2 4ใช่ไหมฮะข้างนี้เป็น2 2 4เท่ากันแล้ว O ข้างนี้มี2ข้างนี้ก็มีเลยฮะ มี2เหมือนกัน O 2เห็นไหม2คูณ O ไงก็ O 2เพราะฉะนั้นนี่คือหลักการง่ายๆในการเขียนสมการเคมีถึงแม้ว่าเขาให้มาอาจจะเป็นไปได้แล้วเป็นออกซิเจนเป็นไฮโดรเจนแต่ถามว่าในสมการที่ถูกต้องเราจะต้องมีการดุลสมการให้สมบูรณ์ก่อนอันนี้คือสิ่งเรื่องแรกในการสรุปของครูนะฮะก็คือสรุปหลักการเขียนสมการเคมีนักเรียนอาจจะรู้สึกว่ามันก็ยากไหมไม่ยากง่ายไหมไม่ง่ายกลางๆใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นลองกลับไปทำความเข้าใจกับตรงนี้ดูถ้าเกิดหนูเจอแบบเนี้ยหนูใช้ step ครูเนี่ยหนูจะเจอสมการอะไรมาหนูก็ไม่กลัวแล้วเพราะว่าดูทีละตัวจำไว้ว่าดูทีละตัวนะฮะถ้าเกิดว่ามันห้อยอยู่ก็คือตัวนั้นน่ะคูณด้วยตัวนั้นเช่น S ห้อย2ก็คือ H มี2ตัวถ้า O ห้อย3ก็แสดงว่า O มี3ตัวแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวข้างหน้าแบบนี้คือตัวคูณโอเคไหมฮะถ้าคูณแบบนี้คือคูณแค่ตัวนี้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้ก้อนที่มันติดกันแบบนี้คือคูณทุกตัวนะฮะอันนี้คือสิ่งที่อยากจะฝากไว้นะครับสำหรับการเขียนสมการเคมี ยากไหม <laughs> ไม่ยากใช่ไหมต่อเลยไหมนะครับ ทีนี้ตัวหนึ่งนะฮะก็คือในเรื่องของประเภทนะฮะของสมการโทษทีสมการเราไม่พูดแล้วประเภทของปฏิกิริยาเคมีนะฮะ จำได้ไหมว่ามันมีอยู่2ตัวคือดูดกันเลยฮะดูดกับคายจำได้ไหมถ้าเกิดดูดแสดงว่าตัวมันจะต้องทำไมฮะร้อนจำได้ไหมตัวมันจะต้องร้อนส่วนข้างนอกจะต้องเย็นกว่าอันนี้คือเรื่องของพลังงานเกี่ยวข้องอะไรก็แล้วแต่ที่มี การสูญเสียพลังงานหรือมีการเกิดพลังงานขึ้นเนี่ยมันจะต้องเกิดความร้อนขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นถามว่าดูดความร้อนเกิดพลังงานไหมล่ะเกิดพลังงานที่ดูดเข้ามีค่ามากกว่าพลังงานที่คายออกนะฮะเพราะฉะนั้นถามว่าจริงๆตัวนี้มันก็ บอกอะไรได้หลายอย่างก็คือสมมุติว่าในสภาวะที่เป็นธรรมชาติที่สวยงามใช่ไหมฮะในกลางวันที่แดดจ้าเนี่ยจะพบว่าทำไมฮะหนูไปนั่งอยู่ใต้ต้นไม้พบว่าทำไมฮะ มันเย็นใช่ไหมจริงๆแล้วการที่เราไปนั่งอยู่ใต้ต้นไม้มันเย็นได้เป็นเพราะว่าต้นไม้ทำไมฮะมันมีปฏิกิริยาในการดูดความร้อนไปที่ตัวมันแล้วมันก็จะคลายใช่ไหมฮะพลังงานที่คลายมันจะเย็นกว่าเพราะฉะนั้นถามว่ารอบๆที่อยู่ต้นรอบๆที่อยู่ใต้ต้นไม้เนี่ยจะรู้สึกว่ามันเย็นทั้งที่จริงแล้วต้นไม้มันร้อนนะฮะมันคือเรียกว่าเป็นปฏิกิริยาการดูดความร้อนโอเคไหมอีกตัวหนึ่งก็ตรงกันข้ามนะฮะก็คือปฏิกิริยาการคายความร้อนทีเนี้ยพอคายความร้อนเนี่ยเราจะพบว่าจริงๆแล้วรอบๆมันจะร้อนกว่าตัวมันนะฮะเพราะฉะนั้นถามว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ไปอยู่ใกล้ๆแล้วรู้สึกร้อนแสดงว่าเราทำไมฮะกำลังสัมผัสกับปฏิกิริยาการคายความร้อนให้กับเราอยู่นะตัวอย่างเช่นอะไรบ้างตัวอย่างเช่นเวลาหนูสุ่มไฟใช่ไหมฮะแล้วก็รู้สึกได้เลยว่ามันจะอุ่นๆร้อนๆถ้ายิ่งเข้าไปใกล้มากยิ่งร้อนเข้าใกล้ไฟมากยิ่งร้อนแสดงว่าแบบนี้เป็นปฏิกิริยาการคายความร้อนนะคุณสรุปชัดไหมชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเราจะต้องทำความเข้าใจกับมันแล้วก็เก็บไปทำไมฮะเก็บไป ทำความเข้าใจกับเรื่องที่มันจะเกิดขึ้นเราจะต้องดูให้ออกว่าอะไรคือคายความร้อนอะไรคือดูดความร้อนโอเคนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งอ่ะโอเคในเรื่องของประเภทมีแค่นี้มีแค่2ประเภทคือดูดกับคายนะครับอ่ะมาดูอีกตัวหนึ่งในเรื่องของปฏิกิริยาเคมีในชีวิตประจำวันของเรานะฮะ เราจะพูดอย่างนี้แล้วกันว่าปฏิกิริยาเคมีแล้วก็เทียบระหว่างสารตั้งต้นกับผลิตภัณฑ์นะฮะจำได้ไหมสารตั้งต้นอยู่ข้างซ้ายมือนะสิ่งที่เอามารวมกันแล้วเกิดเป็นสิ่งใหม่สิ่งใหม่คือผลิตภัณฑ์อยู่ข้างขวามือตัวอย่างเช่นการเผาไหม้แบบสมบูรณ์ก่อนแล้วกันพูดถึงเรื่องของสมบูรณ์การเผาไหม้แบบสมบูรณ์นะฮะสิ่งหนึ่งที่หนูจะต้องจำให้ได้เลยคือถ้ามันเผาไหม้แบบสมบูรณ์จริงๆนะมันจะทำไมฮะไม่เกิดควันนะฮะมันจะไม่เกิดควันนะฮะ สารตั้งต้นอาจจะประกอบไปด้วยไฮโดรเจนนะฮะแล้วก็มี คาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหมฮะแล้วก็บวกกับออกซิเจนที่เพียงพอถามว่าออกซิเจนที่เพียงพอนี่ดูที่อะไรฮะดูที่ว่าเราไปเผามันที่ไหนโอเคไหมแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะได้เป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะฮะแล้วก็มีน้ำนิดหน่อยนะฮะแล้วก็ได้เป็นพลังงานที่มันคายออกมาใช่ไหมจำได้ไหมคายความร้อนไงคายความร้อนก็คือทำไมรอบๆร้อนเราเข้าใกล้ไฟเรารู้สึกร้อนแสดงว่าเป็นพลังงานที่คายความร้อนนะฮะอันนี้คือสิ่งที่อยากจะบอกไว้มาดูเทียบอีกตัวหนึ่งนะฮะเผาเหมือนกันแต่เผาไม่เหมือนกัน <laughs> เผาแบบไม่สมบูรณ์กับเผาแบบสมบูรณ์ฮะถ้าเกิดว่าเผาแบบไม่สมบูรณ์เนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือนักเรียนดูตรงนี้ฮะในสารตั้งต้นเราจะพบว่าทำไมฮะมีออกซิเจนที่ไม่เพียงพอกับมีออกซิเจนที่เพียงพอนี่คือสิ่งที่แตกต่างเพราะฉะนั้นการเผาไหม้จำเป็นที่จะต้องใช้ออกซิเจนไหมจำเป็นแต่ถ้าเกิดว่าออกซิเจนมีไม่พอนะฮะสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นตามมาคืออะไรฮะ คือเขม่าหรือควันนั่นเองเพราะฉะนั้นถามว่าหนูเคยเห็นเวลาเขาสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์คันเก่าๆไหมฮะยิ่งเก่าเท่าไหร่ยิ่งจะพบได้เลยว่ากระบวนการเผาไหม้ของมันไม่สมบูรณ์มันจะเกิดควันท่วมๆเลยใช่ไหมในรถมอเตอร์ไซค์ของใครบ้างที่สตาร์ททีแล้วเหมือนรถย่างไก่ฮะแบบควันฟุ้งๆแบบนั้นน่ะ <coughs> หรือเวลาหนูไปตลาดหนูจะเห็นร้านทำไมฮะร้านขายไก่ไหมร้านขายไก่นะฟันคุ้ง <coughs> ควันฟุ้งเลยใช่ไหมฮะหรือว่าถ้าเกิดเป็นร้านปิ้งลูกชิ้นบางร้านก็ทำไมฮะพอเขาเผาอะไรเรียบร้อยแล้วถ่านปุ๊บคงที่แล้วมันก็จะทำไมฮะมีแต่ไฟขึ้นมาซึ่งมันไม่มีควันอันนี้คือเรื่องของปฏิกิริยาเผาไหม้ที่สมบูรณ์แล้วนะฮะแต่ถามว่าถ้าไม่สมบูรณ์จำง่ายๆว่าถ้าไม่สมบูรณ์มันจะมีควันเกิดขึ้นนะฮะในเรื่องของการเผาไหม้นะ ฮะไม่สมบูรณ์จะเกิดควันขึ้นอันนี้คือสิ่งที่จะต้องจำให้ได้ อีกตัวหนึ่งคือเรื่องของการเกิดสนิมนะฮะ การเกิดสนิมเนี่ยจะต้อง มีสารตั้งต้นคือเหล็กถูกต้องไหมเราจะต้องพูดถึงเหล็กก่อนนะฮะ เมื่อเหล็กเนี่ยนะฮะมาโดนน้ำใช่ไหมฮะเหล็กมันโดนน้ำเนี่ยมันก็จะทำไมฮะเกิดการทำปฏิกิริยานะฮะ นะฮะถ้าเกิดว่าเหล็กมาทำปฏิกิริยากับน้ำแล้ว เกิดอะไรฮะมีทำปฏิกิริยากับน้ำแล้วก็มีแก๊สออกซิเจนในอากาศเนี่ยมันจะเกิดสนิมขึ้นฮะเพราะฉะนั้นถามว่าเราหยิบเหล็กไปวางทิ้งไว้ มันก็ยังไม่เจออะไร เจอแสงแดด มันก็ยังไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดว่ามันโดนฝนหรือว่ามันโดนน้ำหรือมันเปียกเนี่ย แน่นอนว่าสิ่งที่จะตามมาต้องเกิดอะไรฮะ เกิดสนิมขึ้น อันนี้คือสิ่งที่เราได้จากการเรียน เพราะฉะนั้นเราอาจจะไปทำการทดลองก็ได้นะ หนูอาจจะใช้เหล็ก หรือว่าปัจจุบันเนี้ยเหรียญบาทนักเรียน เหรียญบาทปัจจุบันเนี้ยมันอาจจะเป็นเหล็กนะ เราเอาไปวางไว้ เหรียญรุ่นใหม่ๆหน่อยนะ ไปวางทิ้งไว้แล้วก็โดนน้ำสักหน่อยหนึ่ง หนูจะพบว่าบริเวณรอบๆขอบๆนั้นจะเกิดสนิมขึ้นนะฮะ นี่คือสิ่งที่อยากจะฝากไว้นะครับ ลองไปสังเกตดูนะ อีกตัวหนึ่งก็คือกรดกับโลหะนะฮะ แน่นอนเลยว่ามันจะต้องเกิดสิ่งที่หนูเคยตอบคำถามครูไปนะฮะ ก็คือเกิดเกลือนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่ากรดกับโลหะมาทำปฏิกิริยากันนะฮะ สารตั้งต้นคือกรดกับโลหะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรฮะ เกิดเกลือนะฮะ ซึ่งเกลือตัวนี้เป็นเกลือของโลหะนะฮะ แล้วก็ได้อีกตัวหนึ่งก็คือแก๊สไฮโดรเจนนะครับ แก๊สไฮโดรเจนกับเกลือของโลหะจะเป็นผลิตภัณฑ์ของปฏิกิริยาที่เกิดระหว่างกรดกับโลหะ อันนี้คือจำให้ได้นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือเรื่องถ้าเป็นกรดกับเบสนะฮะ สิ่งที่จะต้องเกิดก็คือเกลือของโลหะเช่นกันนะฮะ แต่ถามว่ามันจะเกิดอีกตัวหนึ่งคือน้ำนะฮะ ถ้าเกิดฟังดีๆนะ ถ้ากรดกับโลหะเกิดเกลือกับแก๊สไฮโดรเจน แต่ถ้าเกิดว่ากรดกับเบสเกิดเกลือกับน้ำนะฮะ เพราะฉะนั้นถามว่าปฏิกิริยาที่เกิดกรดกับเบสเนี่ยแน่นอนว่ามันจะต้องมีสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนคือเห็นน้ำนะ เกิดน้ำขึ้นแล้วก็เกิดเกลือของโลหะด้วยนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือเบสกับโลหะนะฮะ บางชนิดนะ ใช้ว่าบางชนิด มันอาจจะเป็นไปได้ว่าเช่นแบบพวกซิงค์สังกะสีอะไรพวกนี้ พวกสังกะสี พวกอลูมิเนียมอะไรพวกนี้นะ ถ้าเกิดว่าทำปฏิกิริยากับ อาสารที่เป็นเบสเนี่ย มันอาจจะได้เป็นเกลือของเบสบวกกับแก๊สไฮโดรเจนนะฮะ นี่คือสิ่งที่เราอาจจะได้พบนะฮะ อีกตัวหนึ่งคือกรดกับสารประกอบคาร์บอเนตนะฮะ ตัวนี้เราอาจจะพบว่ามันทำไมฮะ มันมีความเป็นกรดผสมกับสารประกอบคาร์บอเนตแล้วได้มาเป็นเกลือของโลหะ ซึ่งได้อีกตัวหนึ่งคือน้ำด้วย แล้วก็เป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะฮะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราอาจจะพบได้ใช่ไหมฮะ เคยเรียนกันไปในครั้งที่แล้วจำได้ไหมคืออะไรฮะ ก็คือหินงอกหินย้อยอะไรพวกนั้นนะฮะในอยู่ในถ้ำอีกตัวหนึ่งคือการเกิดฝนกรดนะฮะ ก็จะมีน้ำฝนใช่ไหมฮะ แล้วก็มีออกไซด์ของไนโตรเจนในอากาศนะฮะ แล้วก็ หรือบางครั้งอาจจะเป็นซัลเฟอร์ หรืออาจจะเป็นไนโตรเจนแล้วแต่นะฮะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือน้ำมันจะมีรสเปรี้ยวนะฮะ เพราะฉะนั้นถามว่าทำไมถึงมีรสเปรี้ยว อ๋อ ก็มันทำไมฮะ มันกลายไปเป็นกรดซัลฟิวริก หรือกรดไนตริกเรียบร้อยแล้วนะฮะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นน้ำฝนไปทำปฏิกิริยากับออกไซด์ของซัลเฟอร์เนี่ย มันจะได้มาเป็นอะไรฮะ เป็นกรดซัลฟิวริก แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นน้ำฝนที่ไปทำปฏิกิริยากับ ออกไซด์ของไนโตรเจนเนี่ย มันจะได้เป็นกรดไนตริกฮะ กรดไนตริกเคยกินไหมเคยกินน้ำฝนไหม ปัจจุบันนี้ฮะที่สมุทรสาครของเราเนี่ยน้ำฝนเนี่ยชัดเจนมากเลยว่าทำไมฮะมันเปรี้ยว เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วที่ที่เราอยู่เนี่ยฮะเป็นที่ที่อากาศไม่ดีนะฮะเป็นที่ที่อากาศไม่ดี เพราะฉะนั้นเราก็ ชัดเจนเลยว่าการเกิดฝนกรดที่เราอยู่เนี่ยมันจะชัดเจนมากคือน้ำฝนที่เกิดขึ้นมาจริงเนี่ยมันมีสภาพเป็นกรดนะฮะมันไม่ปลอดภัยนะอย่าไปกินน้ำฝนนักเรียน ถ้าเป็นไปได้เราควรที่จะทำไมฮะกินน้ำที่สะอาดดีที่สุดคือโอเคแหละเมื่อสมัยย้อนอดีตไปประมาณ30ปีที่แล้วน้ำฝนอาจจะเป็นน้ำที่สะอาดมากๆนะแต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือการสังเคราะห์ด้วยแสงนะฮะถ้าพูดถึงเรื่องของการสังเคราะห์ด้วยแสงสิ่งหนึ่งที่เป็นสารตั้งต้นคืออะไรฮะ คือ คาร์บอนไดออกไซด์แม้ต้นไม้มันดูดคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปนะฮะแล้วก็เกิด เขาเรียกว่าอะไรนะมีการทำปฏิกิริยาใช่ไหมก็คือมีคลอโรฟิลของต้นไม้ที่เป็นสารสีเขียวเนี่ยมีการดูดกลืนพลังงานไว้แล้วก็สุดท้ายผลิตภัณฑ์ที่ได้ออกมาเป็นน้ำตาลนะฮะน้ำตาลกลูโคสแล้วก็บวกกับแก๊สออกซิเจนตัวนี้เองฮะที่เราได้ผลพลอยได้ใช่ไหมฮะจากการทำไมฮะจากการที่เรา อยู่ใกล้ต้นไม้นะก็คือถึงบอกว่าทำไมอยู่ใต้ต้นไม้ตอนกลางวันแล้วทำไมฮะแล้วรู้สึกสดชื่นคำตอบคือทำไมฮะ มันมีแก๊สออกซิเจนนี่เองแต่ถามว่าสิ่งหนึ่งที่หนูจะต้องจำให้ได้คืออะไรฮะมันจะเกิดขึ้นเฉพาะตอนที่มีอะไรเท่านั้นมีแสงเท่านั้นถ้าเกิดว่าไม่มีแสงต้นไม้ก็ไม่สังเคราะห์แสงเช่นอะไรบ้างเช่นตอนกลางคืนเนี่ยถ้าตอนกลางคืนเนี่ยต้นไม้มันทำไมฮะมันไม่มีแสงมันก็ไม่สังเคราะห์แสงเพราะฉะนั้นมันก็ไม่สร้างออกซิเจนให้เราด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะกลับกันนะถ้าเกิดว่าหนูไปอยู่ใต้ต้นไม้ในตอนกลางวันเนี่ยเราจะรู้สึกสดชื่นเพราะเรามีได้รับออกซิเจนจากต้นไม้ใช่ไหมแต่ในทำนองกลับกันถ้าเกิดว่าหนูไปอยู่ใต้ต้นไม้ในตอนกลางคืนเนี่ยต้นไม้มันก็จะแย่งออกซิเจนเราเพราะว่าออกซิเจนคืออะไรฮะคือแก๊สที่ใช้ในกระบวนการหายใจทั้งหมดของสิ่งมีชีวิตบนโลกใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นพืชหรือสัตว์ก็ต้องใช้ออกซิเจนทั้งนั้นเพราะฉะนั้นถามว่าจริงๆแล้วถ้าเราไปอยู่ใต้ต้นไม้ในตอนกลางคืนต้นไม้อาจจะแย่งออกซิเจนเราเราอาจจะรู้สึกว่าหายใจไม่ออกอึดอัดหรือว่ามีความเป็นไปได้ว่าอากาศมันจะเย็นๆใช่ไหมถ้าเกิดอยู่ใต้ต้นไม้ในตอนกลางวัน และตอนกลางคืนตอนคืนก็เย็นตอนกลางวันก็เย็นแม่นี่คือสิ่งหนึ่งในเรื่องของหนูต้องแยกให้ออกก่อนว่าการเกิดปฏิกิริยาเกิดอะไรแล้วก็เป็นไปในรูปของการดูดหรือคายความร้อนอะไรประมาณนี้หนูจะต้องจำให้ได้นะฮะ มาดูอีกตัวหนึ่งก็คือในเรื่องของประโยชน์และโทษนะฮะของปฏิกิริยาเคมี จำได้ไหมว่าเรื่องของปฏิกิริยาเคมีเนี่ยมันมีทั้งโทษแล้วก็มีทั้งประโยชน์ใช่ไหมฮะ มาดูประโยชน์ก่อนเลยเราอาจจะเป็นไปได้ว่ามันใช้ปฏิกิริยาเคมีของกรดกับเบสเนี่ยอาจจะทำให้น้ำที่ปล่อยออกมาจากโรงงานเนี่ย เป็นน้ำที่สะอาดขึ้นนะฮะแล้วก็ปล่อยสู่แหล่งน้ำตามธรรมชาติซึ่งมันจะไม่ทำลายธรรมชาติหรือว่าจะเป็นในเรื่องของอะไรฮะสร้างพลังงานความร้อนโดยปฏิกิริยาการเผาไหม้ตัวนี้ถามว่าจริงๆตัวนี้เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าเราสามารถนำปฏิกิริยาความร้อนตัวนี้ไปใช้ในการดำรงชีวิตเราใช่ไหมเช่นอะไรใช้ไฟในการปิ้งย่างหุงต้มอาหารนะฮะหรือว่าจะใช้ในเรื่องของกระบวนการเป็นอยู่ในยุคโบราณเราจะต้องใช้ความร้อนที่ได้จากอะไรฮะได้จากไฟในการ อยู่ตอนกลางคืนใช่ไหมเพราะมันหนาวอะไรประมาณนี้ฮะหรือแม้กระทั่งในการสร้างออกซิเจนและน้ำตาลใช่ไหมฮะน้ำตาลที่เกิดจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงที่ครูพูดไปเมื่อกี้นี้นะฮะก็อีกตัวหนึ่งก็คือในเรื่องของอะไรฮะการตกตะกอนไอออนของโลหะหนักบางชนิดเนี่ยก็จะทำให้เกิดประโยชน์ขึ้นมาได้เช่นเดียวกันนะฮะอันนี้คือในด้านของประโยชน์ของปฏิกิริยาเคมีนะฮะส่วนอีกตัวหนึ่งคือโทษของปฏิกิริยาเคมีมันเป็นไปได้ว่าแก๊สที่เกิดขึ้น ที่อยู่ในอากาศใช่ไหมฮะมีการตกกระทบแล้วก็มีการลำเลียงอะไรพวกนี้ที่จำได้ไหมเรื่องของการเกิดอะไรฮะฝนกรดอะไรพวกนี้มันไปทำปฏิกิริยาหรือแม้กระทั่งเขม่าของรถใช่ไหมฮะหรือว่าเกิดแก๊สที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตเช่นอะไรบ้างเช่นคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยจริงๆหนูจะรู้ว่าคาร์บอนไดออกไซด์ตัวเดียวเนี่ยนะฮะมันจะทำไมฮะ มันจะเป็นในเรื่องของกระบวนการหายใจของเราใช่ไหมสิ่งมีชีวิตทุกชนิดจะเอาคาร์บอนออกมาจากร่างกายทั้งหมดเลยใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าในเรื่องของเม็ดเลือดแดงของเราเนี่ยนะฮะมันจะมีแก๊สอยู่ตัวคือคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยจะเกิดปรากฏการณ์ที่เขาเรียกว่าอะไรฮะถ้าเกิดว่าเราหายใจเข้าไปมันก็จะมีการเผาผลาญพลังงานสุดท้ายก็จะต้องคายคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาแต่ถ้าเกิดว่าในเรื่องของคาร์บอนไดออกไซด์ตัวนี้มันกลายไปเป็น CO ไม่มีห้อยสองอ่ะมันจะเป็นเรื่องของกระบวนการอะไรฮะเผาไหม้ไม่สมบูรณ์จำได้ไหมเรื่องของเขม่ารถเรื่องอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันเกิดแบบนี้คาร์บอนมากขึ้นเนี่ยมันอาจจะมีภาวะเรือนกระจกเกิดขึ้นอาจจะเป็น SO แล้วก็ห้อย X Y X นี่คือตัวเลขใดๆนะหรือแม้กระทั่งเป็น NO ห้อย X เนี่ย X ก็จะเป็นตัวเลขใดๆพวกนี้อาจจะทำให้เกิดทำไมฮะเกิดฝนกรดขึ้นนะมันเป็นเรื่องของอากาศที่มันไม่ดีอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือเรื่องของการทำลายวัสดุที่ทำจากโลหะและหินปูนพวกนี้ก็จะถือว่าเป็นโทษที่เกิดจากปฏิกิริยาเคมีนะฮะนี่คือสิ่งที่หนูเรียนกันไปเพราะฉะนั้นก็สรุปเนื้อหาได้ประมาณนี้นะฮะวันนี้ก็อยากจะฝากไว้ว่าการเกิดปฏิกิริยาเคมีเนี่ย มันก็จะมีเนื้อหาประมาณนี้นักเรียนก็กลับไปทำความเข้าใจและทบทวนมันนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ครูอยากจะฝากไว้ในวันนี้ก็คือให้นักเรียนตั้งใจเรียนนะฮะแล้วก็ดูว่าเนื้อหาที่เรากำลังเรียนอยู่ตอนนี้คือเรื่องอะไรแล้วก็เตรียมตัวที่จะสอบเก็บคะแนนนะฮะเราจะเริ่มเก็บคะแนนกันแล้วนะวันนี้เราก็แค่พูดกันชิวๆก่อนว่าเราเจออะไรบ้างกลับไปทบทวนเนื้อหาในวิดีโอนี้ให้ดีนะครับเพราะว่า แน่ๆเลยว่าข้อสอบที่ออกในครั้งแรกของเราจะต้องอยู่ในวิดีโอตัวนี้นะฮะเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ให้ดีนะครับแล้วก็ขอให้นักเรียนทุกห้องนะฮะเข้าเรียนของครูเยอะๆหน่อยนะฮะครูติดตามนักเรียนทุกครั้งทุกคาบและทุกวันนะฮะถ้าเกิดว่าหนูมีเรียนกับครูนะ เหมือนถามว่าจริงๆแล้วทำไมถึงครูจะต้องทำฟอร์มเช็คชื่อไว้มันเป็นหลักฐานนักเรียนว่า1นักเรียนเข้าเรียน2เข้าเรียนกี่โมงนะฮะ3นักเรียนเข้ามาเรียนนักเรียนตอบคอมเมนต์สังเกตไหมว่าครูจะชอบถามคำถามแปลกๆนั่นแหละฮะเป็นการทดสอบและวัดว่านักเรียน เรียนจริงหรือเปล่าหรือว่าแค่เปิดวิดีโอแล้วก็ปิดไปโดยที่ดูไม่จบและเข้ามาเช็คชื่อแล้วก็ไปนอนต่อหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะฮะเพราะฉะนั้นการเรียนออนไลน์นะสิ่งหนึ่งที่ครูอยากจะฝากไว้คือนักเรียนอย่าขี้เกียจเพราะว่าถ้าเกิดนักเรียนขี้เกียจนักเรียนจะไม่ได้อะไรเลยจากการเรียนนะครับก็อยากจะฝากไว้สำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็หวังว่านะฮะนักเรียนทุกคนที่เรียน กับครูนะฮะจะเข้าใจเนื้อหาในเรื่องที่1ของเราก็คือในเรื่องของการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะฮะสำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็เท่านี้ครับ